สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Winnie94Tarot นะคะ วันนี้แพนจะทำ random นะคะ ในคอนเทนต์ที่ว่าตอนนี้มีใครแอบชอบคุณอยู่ โดยไม่เปิดเผยตัวบ้างไหมนะคะ แต่รูปร่างหน้าตาลักษณะเป็นแบบไหนเป็นการดูดวงโดยรวมนะคะ อาจจะมีตรงและไม่ตรงนะคะ ไปดูซิใคร เขาคนนี้มีพลังงานของความเป็นเด็กนะคะ เด็กดื้อด้วย แล้วก็เป็นคนที่ว่าเคยทำให้คุณน่ะ ต้องคิดเยอะคิดมาก นี่แสดงว่า จะต้องมีการได้รู้จักกันแล้วนะคะ เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะรักครอบครัว หรือคาดหวังอยากจะมีครอบครัวที่มั่นคง แล้วเขาเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะงกเงินมาก หมายถึงว่าชอบบ้าทำงานนะคะ แล้วก็เก็บเงิน ลักษณะจะเป็นคนที่ แสดงออกน้อยนะคะ แต่ในด้านความรู้สึกเยอะนะ เป็นคนที่ พูดจาอะไรกับคุณเนี่ย พูดแต่พูดไม่หมด แล้วก็ มามาหายหายนะคะ มาบ้างไม่มาบ้าง แต่ คุณก็มีความรู้สึกว่าในความรู้สึกของคุณว่าเขากับคุณมันมีความแตกต่างกันนะคะ และบางครั้งคุณก็มีความรู้สึกโมโหแบบ ทำไมเป็นแบบนี้ นะ จะมาจีบก็มาจีบสิ ทำไมต้องมามาหายหายนะคะ เพราะว่าเขาคนนี้เนี่ยเป็นคนที่รักอิสระมาก เหมือนกับพอเข้ามาใกล้คุณปุ๊บ มีความรู้สึกเริ่มเยอะแล้ว กลัวถอยถอยก่อน ไปตั้งหลักก่อนว่าจะยังไงดี แล้วพอห่างไปก็เข้ามาใหม่อีก เนี่ย คนคนนี้เขาตอนนี้นะ เขาแอบชอบคุณมาก แล้วก็แอบคิดว่าคุณน่ะเป็นคู่ของเขา ไม่รู้เขาไปมูเตลูหรือเขามโนเอาเองว่าคุณเป็นเนื้อคู่ของเขานะคะ เขาเป็นคนที่บ้างาน มีงานเยอะ ทำงานหนัก เป็นคนปากเสีย พูดจาตรงๆนะคะ แล้วก็เป็นคนที่เอาแต่ใจ ตกลงมีอะไรดีมั่งเนี่ย <laughs> คนที่แอบชอบคุณเนี่ยนะคะ แล้วเป็นยังไงต่อ เขาบางครั้งเนี่ยเขาไม่ค่อยกล้าเข้าหาคุณเหมือนกับคุณน่ะเป็นคนที่ความรู้สึกไว เขากลัวว่าเดี๋ยวคุณจับอาการเขาได้เนี่ย แล้วเดี๋ยวเขาไปไม่ถูกทาง เขาจะเขินแล้วเขาจะแบบ ไปไม่ถูกอ่ะ เพราะว่าเขาเป็นคนที่ฟอร์มจัดมากนะ เขาตอนนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานของเขาแล้วนะคะ เขามองคุณดีนะ เขามองคุณว่าคุณเนี่ยเป็นคนที่มีความเพียบพร้อม ความน่ารักแล้วก็เป็นคนที่จิตใจดีนะคะ แล้วก็แอบดุด้วยนะ แต่เขาถือว่าโอเคได้อยู่นี่แอบกลัวด้วยนะคะ เวลาเขาหาเนี่ยจะต้อง ดูให้ดีว่าตอนนี้คุณอารมณ์ประมาณไหน ลองนึกดูนะคะ คุณน่าจะนึกออกแหละ น่าจะเป็นคนที่คุณเคยรู้จัก เขารู้สึกว่า เนี่ยเขาแอบชอบคุณ แล้วเขาจะหาโอกาสและจังหวะที่มาแสดงให้คุณได้ทราบตรงๆเลยนะคะ